ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะ ตอนนี้กับผมBonnieKungแล้วเราอยู่กันในเกม Dead by Daylight มาก็ครั้งนี้ก็มาเล่น main อีกแล้ว <laughs> ก็ชอบเล่นนะเป็นตัวที่ชอบเล่นที่สุดในเลยในตอนเนี้ย Springtrap เนี่ยซึ่ง ตอนเนี้ย skin ไอ skin คาว Springtrap เนี่ยมันไม่ค่อยมีคนเล่นเนาะผมก็เลยแบบอยากเล่นให้มันแบบเป็นไอคอนของช่องผมไปเลยแล้วกัน มาส่วนเซตที่ผมจะมาเล่นวันนี้ก็คือตามนี้เลย perk แรกก็จะเป็นตะขอหายนะเสียงประสานความเจ็บปวดก็คือเริ่มเกมมาเนี่ยจะเปลี่ยนตะขอธรรมดาให้กลายเป็นตะขอขาวเนี่ย4อันฮะแล้วก็ ถ้าเราเอาเซอร์ไปแขวนครั้งแรกของคนนั้นน่ะจะทำให้เครื่องที่ปั่นไฟได้เยอะสุดเนี่ยโดนระเบิดไป 20% ฮะส่วน perk ที่2ก็คือการกดขี่ของ The Twins ซึ่งถ้าเราไปกระทืบเครื่องปั่นไฟเนี่ย จะทำให้ เราเนี่ยทำความเสียหายใส่เครื่องปั่นไฟได้4เครื่องฮะ มันจะสุ่มเครื่องนะ มันจะสุ่มเครื่องทำความเสียหายไป4เครื่อง แต่ว่าถ้าไอ้เครื่องที่มันทำความเสียหายไปเนี่ยมีคนปั่นอยู่ในขณะนั้นในขณะที่เรากระทืบเครื่องหนึ่งไปเนี่ยมันจะทำให้คนที่ปั่นเนี่ยเจอ skill check แบบ skill check ยากครับเป็นแบบเหมือน overcharge เป็นหลอดเล็กๆเหมือน overcharge อ่ะประมาณนั้นเลย ส่วน perk ที่3คือคำสาปไม่รู้จักตายก็เอามา ให้มัน ระเบิดแทนโทเทมธรรมดาไปก่อนเพื่อให้ใช้โทเทมธรรมดาได้นานขึ้นนะเนาะ แล้วก็ perk ที่สุดท้ายก็คือคำสาปความพินาศนะก็คือเอามาลด ความคืบหน้าเครื่องปั่นไฟตอนเขาไม่ได้ปั่นด้วยความเร็ว 150% ฮะโอเคส่วน add-on ที่ผมจะเอาไปก็เหมือนเดิมเลยเป็นผ้าม่านขาดเพื่อเอามาถ่วงเกมอีกนิดนึงแค่ให้เขาฮิวนานขึ้น 25% แล้วก็ติดเลือดไหลถ้าเขาฮิวไม่เสร็จเขาก็จะต้องเริ่มฮิวใหม่เพราะว่าหลอดฮิวจะลดลงเรื่อยๆเนาะส่วนอันที่2เป็นถุงปล้นก็ไอความสามารถแรกก็อาจจะไม่ได้ใช้หรอกที่ว่าถ้าปาขวานติดแล้วมันจะทำให้เซอร์คนนั้นทำอะไรไม่ได้นอกจากจูกอะ อันนั้นอาจจะไม่ได้ใช้หรอกแต่ว่าได้ใช้อันที่ว่า เอามากันคนเก่งหน้าประตู แต่ว่าคลิปนี้จะได้ใช้หรือว่าไม่ได้ใช้ก็ไปรอดูกันที่ gameplay เลยฮะไปกันเลย ป่าหลบภัยซะด้วย ตะโกนไป โอ้มันเป็นป่าหลบภัยของไอ้นี่ของตัวโดนชิบหายแล้วดาบใหญ่ มีโทเทมตรงนั้นอันหนึ่งกังโง่ไหมไม่รู้2อันตรงนั้นนี่หว่า เครื่องหนึ่ง โล่ง ไม่มี นู่นเจอ เมื่อกี้มันเห็นเสื้อคนเดินอยู่นะ นี่ไง โอ้มาเกิดใกล้เครื่องจะบ้าตาย ทำไมต้องมาเกิดใกล้เครื่องด้วยเรา คือตรงเกิดทำไมตอนเราเล่น killer ทำไมมัน ชอบเจอแต่ โทเทมเกิดโง่ไม่เข้าใจ แต่ทำไมตอนกูเล่น sur โทเทมมันเกิดใน killer ดีจังเลย นี่แหละปัญหาเกมนี้ เดี๋ยวไปไล่เครื่องบ้านเล็กก่อนเลย เฮ้ยบ้านเล็กไปแล้ว เผื่อเขากลับมา ไม่กลับ ไม่โดน วิ่งฉีกไปก่อน balance เหรอ ไม่ balance เอ๊ะ เข้าประตู ทันไหมนะกู ทันดิ ปิง ไม่ปิงแต่มันบั๊กอะ ข้างหน้าเจอคนเชอริว เครื่องนั้นไม่ใช่โทเทมมันนั้นระเบิดละ เกิดตรงเครื่องอย่างนั้นยังไงก็ระเบิด โอ้โหรอไม้นี่เองคิดว่าจะวิ่ง มันปรับให้มีมาเยอะขึ้นนะดิเกมอ่ะ ควายติดกูดาวให้ตายดิ ปลา เกมมันปรับไม่มีมาเยอะขึ้น วิ่งไปแบบแทบจะเจอไม้อะแทบทั้งแมปอะ เอ้ยทำไมตะขอขาวกูมีเอฟเฟกต์อะไรขึ้นอย่างนั้น
You belong here.
นะ โอเคไม่มีคน บ้านใหญ่ มาประตูถูกไหมเนี่ย ไม่ถูก บ้านใหญ่ยังแตกอยู่ ปล่อยมา วิ่งไปไหนวะ เฮ้ย รอยเท้าอะไรวะในเกม ข้ามไหมล่ะ ข้ามไหมล่ะ ขวาเลย
You will see.
ประตูเอ้าประตูเครื่องนี้อยู่ตรงไหนอ๋อบนเนิน หาไม่เจอ <laughs> เอากด spacebar ไม่ไป ไปดูบ้านเล็กก่อน นั่นไง นั่นไงวีน้องวี ไม่ทันนะเนี่ย เขาไม่ทัน ตายยาก ไม่มีก็ล้ม ยังไม่ได้ใช้ perk The Twins นะเพราะว่า rune เรายังทำงานอยู่อีกอันหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวแลกโทเทมไออันที่แตกไปแลกโทเทมเขายังหา rune จริงๆเรายังไม่เจอ แต่นี้ rune ได้ใช้คุ้มจัด ปล่อยมือครับ อือหือ ตายยาก ไม่ตายยากก็ล้ม เฮ้ยข้างๆเครื่องแรง ไม่นะ อย่าเสร็จ อย่าเพิ่งเสร็จปล่อยมือ <laughs> แข็ง แข็งแข็ง แข็งเหรอเพื่อน ตะกี้เห็นเหมือนเห็นบีมาแถวนี้นี่ปะข้างหน้าป้าตะกี้นี้ เฮ้ย นี่ โอ้มาซ้ำไหมช่างมัน โอ้ย วิ่งออกขวาซะงั้นโอ้โหไม้ข้างหน้าอีกแล้ว เอ้ยหินมัน มียึกยือยึกยือ โอ้โห เนี่ยหินมันมียึกยือเงี้ยตายยาก ไม่ตายยาก มีแค่ล่า แทงหลังมา ไม่แทงตายครับผม โอ้อะ เราสองเครื่องแล้วปิงขึ้นด้วย ไปดูเครื่องนั้นเลย โอ้ปิงแดงตายแล้ว ปล่อยมือครับ โอเคยังไม่มีใครมาเนาะ คิดว่ามีคนปั่น ตัวเทมเรายังอยู่ดี ปล่อยมือครับ อือหือ โดน พัง หมายแม่งติดกันแบบติดกันจัดเลยแพทเนี้ย โอ้ตายยากคม อันนี้คนไทยนะมาร์กี้พายเนี่ย คนไทย แบบส่องโปรไฟล์มาอยู่ หลงไฟ ยังไม่ได้ใช้ <laughs> กระทืบทวินเลยเอามา สาวขาวสุดท้ายได้ใช้แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นเฮ้ยเฮ้ย โอ้ <laughs> ต้นไม้ไม่ก็เอา โอ้มันเจอโทเทมไฟกูแล้ว อุ้ยโดน <laughs> คิดว่าไม่โดนมันไม่ได้ยินเสียงชึกเลยตกใจ เสียงเพลงมันมากบไงเลยไม่ได้ยินเสียงชึกเลย เรียบร้อย จะให้เพื่อนออกหรือเปล่าเรา เฮ้ยมันไปช่วยวะ โอเคเอาคนที่รู้ที่โทเทมไฟเราออกไปก่อนเลย ขึ้นไปบนบ้านใหญ่ก่อนเผื่อ ไม่อยู่เว้ย ไม่ได้อยู่ตรงนี้ เอ้ยตะกี้อะไรไม่ใช่มันเป็นใบไม้ โอ้มันรู้ว่ะแสดงว่าไปบอกสินะน่าจะไปบอกรีเบคก้า นู่นนั่นไงรีเบคก้าจริงด้วย มันนี่ดีมือบอล มันนี่ดีมือบอล อุ้ย วันนี้หน่อยมือบอล มา เดี๋ยว อ๋อวิ่งไปทางนู้น งงเลย แม่งเอ้ยแม่งหักสายก่อน เฟรมตกนิดนึงนิดนิด อันนี้ไม่ใช่เฟรมอันนี้ไม่ใช่เฟรมอันนี้ปิง อุ้ยเฉียด ตะกี้ไม่ใช่เฟรมแต่เป็นปิง <laughs> มาดูมาลุ้นหลุมกับคนไทยเลยว่าใครจะ เจอหลุมก่อน ล็อกเปล่าไม่มีใครล็อก ไปดูเครื่องเก่าก่อนเพราะล่าสุดเขาปั่นเครื่องนั้นเนาะ คือไป ลุ้นหลุมเฮ้ยผมเจอ ไม่ถึงเจอเขานะไม่ได้เจอหลุม เขาวิ่งมาทางบ้านใหญ่ตรงเนี้ย ขึ้นบ้านใหญ่ balance เหรอ ไม่ balance เดี๋ยวฉีกไปเจอหลุมเด็ดขาดเลยนะ ไม่เอาเด็ดขาด 1 2 3 4 5 6เรียบร้อย ร้อยครับแล้วทำไมภาพบั๊กอย่างนี้ล่ะ เฮ้ย เอาแล้วออกไปไม่จีจีให้กันเลยเหรอคนไทย <laughs> แล้วแบบภาพบั๊กเกมเกิดอะไรขึ้นดบโดน <laughs> โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะส่วนคลิปหน้าจะไปอะไรก็รอติดตามชมกันด้วยนะฮะ